อันนี้หมูสามชั้นออสเตรเลียนะครับวัตถุดิบมาจากปี 94
เอาน้ำมาใส่ ทำกับข้าวเป็นไหมเนี่ย ใส่
ต้องรอประมาณสัก4 นาที ต้องสังเกตจากตัวกระเทียมด้วยมันก็ต้องเหลืองนิดนึงนะครับ การผัดจะต้องวนไปทางขวา3 รอบนะฮะแล้ววนกลับอีก3 รอบ การรวนเค็มเนี่ยมันจะต้องใช้เวลา เนื้อเป็ดเนี่ยจะต้องออกสีแดงๆนิดนึงอย่าให้มันเป็นสีดำมากนะครับ ตัวเนื้อเป็ดเองเนี่ยมันจะทำให้มันแข็งเกลือครับเราต้องใส่เกลือก่อนนะครับ
น้ำตาลหน่อยไหมคะ
ไม่ต้องครับเพราะว่าเป็ดเนี่ยจะคายน้ำตาลออกมาอัตโนมัติเองจะทำให้หวานโดยธรรมชาติอะไรนะ
ปกติเป็ดมันกินหวานใช่ไหม
ปกติเป็ดมันกินหวานอยู่แล้ว รวนไปเรื่อยๆมันจะมีกลิ่นออกมาหอมๆตีได้ครับตีได้2 ช้อน2 ช้อน ทุกอย่างเราจะเน้นคอแห้งนะฮะอะไรที่คอแห้งๆเราจะเน้นคอแห้งที่เป็ดจะเป็นแล้ว กระเทียมเนี่ยจะเข้าไปในตัวของเนื้อเป็ด ใส่นิดนึงครับ
นี่คือจะทำอะไรไข่เจียว
รวนจนกว่าตัวเป็ดเนื้อเป็ดเนี่ยมันจะแห้งถ้ามันไม่แห้งเนี่ยมันจะเสียได้ พอแล้วครับอันนี้สนุกแล้ว ถ้าคุณผู้ชมได้กลิ่นเนี่ยผู้จะรู้เลยว่ามันใกล้แล้ว มันใกล้เสีย
ใกล้บูด อ๋อ
ทำจนให้มันแห้งไปเลยนะทำให้มันจนแห้งไปเลยเนี่ยคุณดูเห็นไหมเห็นเสื้อเห็นสีเนื้อไหมฮะเนี่ยมันจะสีมันจะออกแดงๆอยู่ มันไม่สุก
ปกติอยู่บ้านพี่ทำกับข้าวบ่อยไหมพี่
ก็ทำตลอดครับเพราะว่าไม่มีตังค์ซื้อเลยต้องทำกินเอง ใครที่สนใจจะให้ผมสอนทำอาหารก็บอกได้นะ ใต้ลิงก์ด้านล่างเลย VP เพชรเกษม 77
เดี๋ยวพี่สอนเมนูอะไรบ้างพี่
มีหลายอย่างเลยที่ทำไปก็มีนางฟ้าหลิงหลง
นางฟ้าลิงหลงนี่อะไร
เป็นหมูผัดพริก
แล้วหมูมันเกี่ยวอะไรกับนางฟ้าพี่
มันเป็นชื่อมันครับที่เราจะให้เซลล์ทำให้เซลล์ได้ทานด้วยนะครับเพราะว่า น้องๆเนี่ยก็จะได้อิ่มบุญไปกับตรุษจีน
เป็ดที่ไหว้เหรอคะ
อันนี้ที่เป็ดที่ไหว้ตั้งแต่เมื่อวานซืน
ปกติจริงๆแล้วเป็ดนี่มันสัตว์ปีกหรือสัตว์น้ำพี่
จริงๆมันเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะมันอยู่ในน้ำก็ได้แล้วมันก็บินได้ด้วย
อ๋อ
แต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็ดตัวนี้ที่เรามาทำเนี่ยคือจะเป็นสายบินอย่างเดียว
อ๋อบินอย่างเดียว
บินอย่างเดียวครับ
ทำไมอะพี่ต้องเอาสายบิน
ตัวของเนื้อปีกที่เป็นส่วนน่องเนี่ยมันจะแข็งแรงมาก
อ๋อ
เนี่ยเห็นไหมคุณเห็นไหม ถ้าทั่วไปเนี่ยคนไม่เคยทำอาหารไม่รู้หรอกอันนี้คือตูด ถ้าคนทำอาหารทั่วไปเนี่ยไม่รู้หรอกว่าคืออะไร
ผัดเสร็จปุ๊บพี่คิดว่ามันจะกินได้ไหมพี่
บอกได้เลยว่าจริงๆแล้วถ้ารายการเชฟกระทะเหล็กมาเนี่ยนะ ต้องร้องอ่ะว้าย
ชิมยังคะว่ารสชาติเป็นไง อ่ะคุณเอก
สวัสดีครับอาจารย์อาจารย์สวัสดีครับ อาจารย์ครับลองดูครับอาจารย์ ส่วนที่ดีที่สุดครับอาจารย์ค่อยๆครับอาจารย์ค่อยๆนะฮะ
จริงเหรอเดี๋ยวมันเหม็นนะ
โอเคลุย
ร้อน
อย่าปิดครับอย่าปิด เห็นเลยฮะเห็นเลย
ร้อน
ทำหน้าด้วย
รสชาติเป็นไง
ร้อน อร่อยครับ
อร่อยไหม
นะฮะ อาจารย์เบียร์สวัสดีครับอาจารย์เบียร์ อาจารย์เบียร์ครับ อาจารย์เบียร์ อาจารย์ อาจารย์ อาจารย์เบียร์ครับสวัสดีครับ
ไม่เอา
อาจารย์ไม่สนใจกูเลย
กลัว
มันไม่แห้งเลยเหรอ ต้องแห้ง
รวนต้องรวนให้แห้ง
ต้องแห้งก่อน
ไม่เอาเราจะได้ของฟ้า
อาจารย์สวัสดีครับอาจารย์มาเชิญฮะเชิญมาอาจารย์
ร้อนแน่เลย
แล้วนี่ครับผม อาจารย์โชว์กล้องนิดนึงฮะโชว์กล้องนิดนึง ค่อยกินครับลุยเลยค่อยๆกินครับค่อยๆกิน
Reaction นะ
โอ้โห ร้อน เนี่ยครับคุณดูนะฮะผมรวนจนหนังเลยมันหลุดหมดแล้วเนี่ย
เนื้อเลย
มันต้องอย่างนี้แหละมันจะเปื่อยครับมันต้องใช้เวลา
พี่ลองชิมฝีมือพี่เองไหม
อาจารย์ไม่กินของอาจารย์ครับ
5 minutes later.
วันนี้นะฮะวันตรุษจีน
ตรุษจีน3รอบแล้วพี่เดี๋ยวผมตัด
เร็ว
สวัสดีครับที่นี่วันนี้นะครับเรามีอาหารหลากหลายมากเลยในวันตรุษจีนของเรานะครับวันนี้เรามาดูกันมีอะไรบ้างนะครับอย่างที่หนึ่งเลยนะครับแก้วมังกรลอดพระแก้วมรกต ไก่รวนเกลือแช่เหล้าเมาแล้ว หมูหมักครับเป็นหมูหมักผัดพริกอันนี้เป็น GM ทำ
แล้วข้างหลังเนี่ยพี่เนี่ย
ตับ ตับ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 ผัดครับโอ้อันนี้เลย ต้มผักรวมครับหมูสามชั้น เราเรียกว่าอะไรนะ
จับชาย
จับชาย อันนี้ครับทีเด็ดสุดเลยทีเด็ดสุดเลยเดี๋ยวเชิญกล้องทางนี้เป็ดครับผัดด้วยเหล้าแม่โขงชั้นดีครับปี 98
ปี98นี่เหล้าหรือเป็ด
เป็ดครับ แก่มาก ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ปิ๊งปิ๊งขออีกทีปิ๊งพี่